หมดแล้วหมดแล้วอ่ะลงมา มีหอมไหมแม่หอมแก้มอ่ะแม่ดูยอดวิวแป๊บนึงก่อนลูก 5,000 หอม 5,000 หอมค่ะ 5,000 มีหอมค่ะถ้าเกิดว่า 10,000 มีจับนม
เราขายของจริงเหรอพี่ เราขายของจริง
เราขายของบางหน้าจริงๆหลังร้านเราขายอย่างอื่น
โอเค
มา99สักนิดสักนิดก่อนรับชม
มา
มา99
หอมเลยเต็มเลย
คนไม่เอฟของแล้วเนี่ยเห็นไหม
ขอมา99สักนิดสักนิดสักนิดของกูขายไม่ได้แล้ว
5,200แล้วนะ จะถึง10,000ไหมพี่
มึง ไม่ปกติออกมาไม่เคยมีใครแบบไม่เอฟนะคุณนิดหน่อยขอบคุณมากค่ะ
ไม่มีใครเห็นมา99เลยค่ะมาอยู่ตรงนี้เอาเร็วๆแม่ต้องขายของต่อ
คือว่าตอนนี้นะคะแฟนเพจนะคะต้นหอมนะคะ
จะ6,000แล้วด้วยอีก4,000จากนมค่ะ
ตายหาย4,000 พอแล้ว
หมดแล้ว
ฮะ หมดแล้วหมดแล้วอ่ะลงมา อ่ะหอมก่อนหอมก่อน
ต้องไปเซ็นเซอร์ไหม
ไม่ต้องเซ็นเซอร์ เดี๋ยวเขาตัดไปลง หอมแก้ม
หอมก่อนนะ ไม่ต้องแชร์ในกลุ่มแล้วเดี๋ยวมันจะถึงหมื่นพอ อ่ะมา
ขายต่อค่ะ